เพื่อความบริสุทธิ์ใจเปิดหน้าให้ผมดู เปิดหน้าให้ผม ผมไม่หนีเปิดหน้า เปิดหน้าถ่ายไว้ กลับไปอยู่ตรงนี้ให้หมดไม่ต้องล็อกผมนะ แล้วเอาหมายมาแสดง
โอเคโอเค
เปิด
พี่ใจเย็นก่อนน้องเชื่อพี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เปิดครับเปิดพี่รู้ผมรู้ การหลบหนีตรงนี้มันคือความปลอดภัยของผมทุกคนรักชีวิตถูกไหมพี่ เกิดพี่ขับรถมาคน 4-5 คันแม่งมาล้อมรถทุบรถแบบเนี้ยใครจะอยู่รอ บ้าบอแล้วบอกถามผมหนี ผมยังไม่ไปผมรอทนายมาผมไม่หนีไง ทนายกำลังมา
แบบนั้นรถเลื่อนรถไหนรถข้างหลังมันติดรถมันติดมากรถติดมากเขาด่าแล้วใช่ใช่มันติด
กุญแจโดนหักครับ กุญแจโดนหัก
กุญแจหัก
ใช่ครับ
พวกของคุณน่ะหักกุญแจรถ คุณน่ะ
น้องขยับออกไปเลย
กุญแจโดนหัก
จะไปได้ยังไงคุณหักกุญแจรถ คุณหักกุญแจรถคุณทุบกระจกรถ
เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ใช่ผมอยู่เลย
นี่
เอารถไปจอดที่เราก่อนครับ
คุณดูคุณหักกุญแจรถจะไปยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ถนนก่อนข้างหน้า
พี่ลงมาคนหนึ่งก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวให้พี่เอารถไปจอด
มันหักกุญแจรถ
น้องเอาให้คนออกก่อน
กุญแจรถโดนหักเนี่ย
ใครหักกุญแจรถก็ไปไม่ได้เลย
เนี่ยกุญแจรถโดนหัก
โดนรถโดน
คุณเปิดกระจกออกมาแล้วก็หักกุญแจรถ
กุญแจรถโดนหัก
ไหน เอากุญแจมันหักไง
เอากุญแจให้หน่อยเนี่ย คุณเปิดกระจกมาเมื่อกี้
พี่บอกตัวเองให้ใจเย็น
รถทำเกียร์ว่างได้ไหมครับ
คือผู้ต้องหา
เกียร์ว่างได้ไหม
เกียร์ว่างได้ไหมเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ให้แป๊บนึงเอารถออกก่อนนั่นเลย
ให้น้องใส่เกียร์ว่างใช่ไหมใส่เกียร์ว่างใช่ไหม
เกียร์ว่างก่อน
ใส่เกียร์ว่างก่อนใส่เกียร์ว่างก่อน
แต่พวกพี่ทำแบบนี้ ไม่ยอม
บอกเกียร์ว่างบอกเกียร์ว่าง
น้องกดเกียร์ว่างก่อนกดเกียร์ว่างก่อนแยกเข็นมา
ผมจะยอมพวกพี่
บอกได้ไหม
แล้วครับแล้วครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นทางมืดพวกพี่มาทุบ แต่ผมบอกเลยว่าการกระทำของพวกพี่ป่าเถื่อนมากๆกับการที่ต้องมาทุบรถ กับการที่จะต้องมาขับรถปาดหน้า ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าจะจับให้เดินเข้าไปจับเลยก็รอ
การแจ้งเข้าจับกลุ่มนะครับ โดยการทุบกระจกรถครับ
ผมเข้าใจพี่แต่การกระทำแบบนี้ป่าเถื่อน
จะพาไม้กับพี่นนท์ไปที่สน.หัวหมากนะครับ
ไม่ต้องจับ เราไม่ว่านะฮะแต่การกระทำของเจ้าหน้าที่หมดเรา รู้สึกว่า บ้านเมืองแบบนี้มันไม่สมควรอยู่ผมใจเย็นพี่ผมใจเย็นสุดแล้ว บอกพวกพี่เองว่าพวกพี่ต้องใจเย็น
ไม่พี่จริงๆอ่ะที่หลังอ่ะพี่ใส่เครื่องแบบแสดงตัว
แค่นั้นจบให้มันดูสง่างาม
ตำรวจพี่ขี่มอเตอร์ไซค์มากันเยอะแยะขนาดเนี้ยมาทุบ
พี่ขี่มอเตอร์ไซค์มา6 คันเงี้ยมาล้อมรถทุบรถโอ้